เนี่ยอย่างชิ้นนี้นะครับก็ไปเจอรองขาตู้เย็นอยู่หลังร้านนะครับนี่นะเดี๋ยวก็จะส่งให้ลูกค้าเราไปนะครับสวัสดีครับ Thai Marine มาพบกันอีกแล้วนะครับผมเคสนี้ขายเครื่องมา4 ปีเพิ่งเคยเจอว่าอะไหล่ตัวนี้นะครับหายเป็นลูกค้า Thai Marine จริงๆเท่านั้นแหละครับจะรู้ว่าผมดูแลคุณแบบไหนพูดเรื่องอะไหล่อีกรอบนะครับ ถ้าเป็นลูกค้าที่ซื้อเครื่องกับผมนะครับผมจะมีข้อมูลอยู่ในไลน์ส่วนตัวผมเลยนะครับจะมีประวัติทุกอย่างนะครับตั้งแต่เริ่มต้นนะครับ ลูกค้าท่านนี้นะครับแชทมานะครับตามนี้ ส่งวิดีโอมาให้ผมดู
ครับพี่ตัวล็อกเครื่องท้ายเครื่องนะครับ มันจะมีน็อตเบอร์10อยู่ตรงนี้พี่ แล้วน็อตเบอร์10มันคลายออกครับ แล้ว ไอ้ตัวล็อกข้างนอกมันหลุดหาย ตกเมื่อคืนครับมาเจอตอนเก็บของพอดีครับ
ทำตามเงื่อนไขนะครับของทางเรานะครับผมก็จะได้อะไหล่ ทุกตัวนะครับผมที่ลูกค้าซื้อไปนะครับไม่ว่าจะหายากแบบไหนหาที่ไหนไม่ได้ทักมาหาเราทำตามขั้นตอนแบบนี้แหละครับถูกต้องแล้วแล้วก็จะได้อะไหล่ทุกตัวนะครับอะไหล่ชิ้นนี้นะเพื่อน ลูกค้าส่งรายละเอียดมาผมก็บอกว่าแป๊บหนึ่งครับเดี๋ยวผมเช็คให้ลูกค้าก็โอเคเราคุยกันรู้เรื่องเนาะถ้าเป็นลูกค้าเราจริงๆจะรู้เงื่อนไขผมก็ไปหามาให้สรุปแล้วไปเจอแล้วครับลองอยู่ขาตู้เย็นหลังร้านผมนี่เอง <laughs> นี่เจอแล้วไปเอาไปลองขาตู้เย็นมานะครับผมอะไรตัวไหนหายากๆหาไม่ได้นะครับถ้าเป็นลูกค้าเราเท่านั้นแหละครับจะรู้นะว่าเราดูแลคุณแบบไหนนะครับใหญ่ตัวเนี้ยผมถึงบอกให้รออย่าเร่งอย่าจี้อย่าจิกคืออะไรรู้ไหมใครก็หาให้ผมไม่เจอหรอกครับลูกน้องก็หาไม่เจอเพราะผมจะเก็บของผมไว้เองนะครับโรงงานส่งมาเยอะแยะผมไม่ได้แกะดูเลยนะบางทีนะเป็นเดือนๆนะครับผมไม่ได้แกะดูเลยนะเรื่องอะไรเนี่ยครับ เนี่ยอย่างชิ้นนี้นะครับก็ไปเจอลองขาตู้เย็นอยู่หลังร้านนะครับนี่นะเดี๋ยวก็จะส่งให้ลูกค้าเราไปนะครับตัวนี้จะเป็นขาล็อกนะครับฝาครอบเครื่องนะครับ1 ใน 100เหมือนกันเคสนี้บอกน็อตหลุดหายไม่เป็นไรครับผมทำตามเงื่อนไขขั้นตอนที่เราให้ไปเป็นลูกค้าเราจริงๆเท่านั้นแหละจะรู้วิธีการสั่งซื้ออะไร จากร้านเรานะครับและผมก็ขอสงวนขายอะไรให้กับลูกค้าผมเท่านั้นก่อนนะครับเพราะผมอยากดูแลลูกค้าผมให้ดีที่สุดก่อนนะครับอะไรตัวไหนผมจะ support ให้ลูกค้าผมเป็นหลักก่อนนะถ้าเกิดในกรณีที่ไปซื้อเครื่องต่อมา2 มือ 3 มือนะครับลูกค้าไม่เข้าใจเงื่อนไขของเรานะครับต้องแล้วมาหัวร้อนกับผมไม่ได้นะผมแจ้งชัดเจนไว้แล้วนะเรื่องอะไรการส่งซ่อมการรับประกันนะครับเป็นลูกค้าผมจริงๆเท่านั้นแหละจะรู้เงื่อนไขพวกนี้นะครับก็เหมือนยายตัวเนี้ย ไม่ขายมา4 ปียังไม่เคยมีใครหายเลยพี่แกหายบอกน็อตหลุดก็ไม่เป็นไรครับเนี่ยไปหามาให้แล้วลองเนี่ยเอาไว้ลองขาตู้เย็นอยู่หลังร้าน <laughs> ไปหยิบไปหามาให้แล้วอะไรเยอะแยะครับหลังร้านนะไม่รู้จะสต็อกตัวไหนบางตัวนะถ้าเป็นอะไรแบบ ชิ้นเล็กๆนะครับที่หาง่ายๆผมก็มีวิธีนะที่ว่าบอกลูกค้าถ่ายรูปภาพแล้วค้นหาในออนไลน์มันจะได้ถูกครับแบบนี้ผมสต็อกไว้เหรอ4 ปีเนี่ยเพิ่งได้ขายชิ้นเดียว4 ปีใครจะสต็อกไหวอ่ะพอผมมาเช็คราคาออนไลน์แล้วผมถูกกว่าหน้าเน็ตผมซื้อโรงงานถูกกว่าหน้าเน็ต50 บาทแบบเนี้ยโอ้สต็อกมา4 ปีมันไม่คุ้มอย่างชิ้นเล็กๆนะครับเป็นกองเป็นสายน้ำมันเป็นใบพัดเป็นกระจุกกระจิกอะครับยางใบพัดปั๊มน้ำหาในออนไลน์ได้เลยนะครับงานดีเหมือนกันผมก็เคยทำคลิปให้เพื่อนๆดูแล้วนะวิธีการหาอะไรง่ายๆไม่ได้มั่วนะผมสั่งซื้อมาก่อนแล้วมาลองใส่อะไรแล้วถึงมาทำคลิปให้เพื่อนๆได้ดูนี่โอเคนะครับไม่เป็นไรชิ้นนี้พี่เขาขี้เกียจหาผมก็ทำตามขั้นตอนถูกต้อง 100% นี่นะครับก็จะได้ไปแบบนี้ ไม่ต้องปวดหัวเลยเป็นลูกค้าผมนะครับผมเยอะแยะหลังเนี่ยลองหลังตู้เย็นบ้างลองเครื่องซักผ้าบ้างครับหลังร้านเต็มเลย <laughs> เดี๋ยวไปหาให้อยากได้ตัวไหนก็ทำตามเงื่อนไขมาก็เหมือนเดิมจะให้ผมเช็คเครื่องซ่อมเครื่องก็อย่าเร่งอย่าจี้อย่าจิกงานผมเยอะแต่ผมหาของให้ผมมีของหมดแหละเอาง่ายๆอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวผมจะแต่ผมไม่ใช่ช้านะบอกว่าอย่าเร่งอย่าจี้อย่าจิกเนี่ยผมไม่ได้ช้าผมเร่งที่สุดแล้วนะครับผมเนี่ยประมาณ2 ชั่วโมงได้ละเจอละอะไรโอเคนะครับสำหรับ เรื่องอะไรก็มาพูดกันซ้ำแล้วซ้ำอีกไม่ต้องห่วงซื้อเครื่องผมก่อนแล้วจะรู้นะว่าผมดูแลคุณแบบไหนนะครับผมเป็นลูกค้าผมจริงๆเท่านั้นแหละนะครับผมโอเคฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Thai Marine ไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับ